อ๋อเหรอฮะ
เออจะขึ้นเงินให้แล้วแหละล่าสุด
อ๋อ
อันนี้เรื่องจริงหรือ
เป็นแก๊กตลกนะฮะ
อ่า
อันนั้นนะฮะ
อ่าแต่คนเขาไม่ได้ให้
ไม่ให้จริงเหรอพี่
โอ้ย
จริงใช่ไหม
ไม่ไหวนะฮะมันเยอะจนเกินไปนะครับผมต่อเดือนเนี่ย
เออ
เออ
หลายแสนโอ้โหเป็นล้านๆเลยนะฮะ
เออ
เออ
อืม
ปกติ
เป็นแค่มุกตลกนะ
แต่ภรรยา
เหรอ
ไม่ใช่เรื่องจริงนะฮะ
เชื่อไปแล้วหรือเปล่าภรรยาเชื่อไปแล้วหรือเปล่า
อะไรฮะ เมียเองก็ไม่รู้เรื่องนะฮะ
<laughs> อ๋อฟังภาษาไทยไม่ค่อยกระจ่าง
ตั๊กเองก็คิดมาเองใช่ฮะ
เออ
เออ
ใช่คิดแล้วก็โพสต์เองใช่ครับผมใช่
เออเขาเขายังไม่เห็นโพสต์ใช่ไหมพี่เขายังไม่เห็นโพสต์
อะไรนะฮะ เห็น
อืม
เออ
แต่ก็อ่านไม่ออกหรอกครับผมใช่ครับ
แปลไม่ออก เออแล้วถ้ามีคนแปลให้เขาล่ะ
อะไรฮะ
ถ้ามีคนแปลให้เขา
เขาเองก็น่าจะมีความสุขนะฮะแต่ว่าคือชีวิตจริงๆเนี่ยเขาเองก็ได้ไปทั้งหมดอยู่แล้วนะใช่ใช่
อ่
เออทุก
ใช่ฮะ
า
อย่างคือให้เมีย
ใช่ฮะใช่ครับผม
เออ
เขาเป็นคนดู
ทุกอย่างนะฮะเป็นของเขาทั้งหมดแล้ว
ค่ะ
อ๋อ
หัวใจของผมด้วยก็เป็นของเขา
อ
นี
ครับผม่
ื ม
ไม่สามารถจะไปมองใครได้อีกแล้วจริงๆเลยฮะ
อ่า
เออ
จริงๆครับสวยมากเลยนะคุณเนี่ย
เดือน
เอ้ยเมื่อกี้ยังให้ภรรยา
ปกติเดิน
ครับ
อยู่เลย
เดิน
หยอกฮะหยอกฮะ
เออ
เดือนเดือนเดือนละล้านไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่า
ครับผม ไม่ไหวแล้วครับผมใช่ฮะ
แต่ห้าแสนนี่คือจริงใช่ไหมครึ่งแสน
อะไรนะฮะ
ห้าแสนครึ่งแสน
ครึ่งแสนนี่คือจริง
อุ้ยครึ่งแสน
ครึ่งล้าน
ครึ่งล้านก็คือจริง
อ๋อไม่หรอกฮะไม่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 
อืม
ครับผมก็คือแบบว่าเอ่อให้ได้เท่าที่ไหวแล้วกัน
อ๋อ
เออแสดง
ใช่ครับผม
เออ
ว่าปกติเมียเราคือกลุ่มบัญชีทั้งหมด
อ่าไม่ฮะ
อืม
เห็นบอกให้ทุกอย่างให้เมีย
แหมพี่มันก็ต้องมีการแบบเออ
กักไว้บ้าง
เออ
แบบนักคอมอ่ะ
อ่
ก็ต้อง
เออ
า
เผื่อเรา
ซ่อนซ่อนบ้าง
เออ
เผื่อเราจะไปซื้อนั่นซื้อนี่อะไรอย่างเงี้ยฮะใช่ฮะ
อาทิเช่นซื้ออะไรคะพี่ตัก
อะไรฮะก็
ซื้ออะไรอาทิ
อ่ะซื้อความสุขอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่
เออ ความสุขของเราคืออะไรครับพี่
เสื้อผ้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับผม
อ่า
โอ้เฉียบขาดเลยวันนี้ตอบคำถามนี่
จริงๆเขาช่วยเราเก็บเงินไหมพี่ตัก
พลิ้วมากเลย ขำอะไรตากล้องฮะ รู้ๆกันอยู่นะ
เออ
ทำเป็นขำทำเป็นขำโถ หัวอกเดียวกันนะฮะ
เออ
เออ
เมียจุดส่วนใหญ่เมียเขาแบบ
อะไรฮะ
บังคับเราแบบว่ากุมชีวิตเราไหมเมียเรา
มีอะไรฮะ ส่วนมากเขาก็เริ่มเริ่มจะดุ
เริ่มดุแล้ว
อืม
ดุขึ้นนะฮะ
ดุเพราะว่าเขาจับอะไรเราได้หรือเปล่า
ดุขึ้น
เออ
เดี๋ยวนี้เพราะเขาชอบมาอำกันเรื่องว่าเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อืม
เออเออ
ใช่แล้วเขาก็มาถามไอ้อยู่อะไรเป็นเรื่องจริงนะหมาอยู่ที่ที่
เออ
ที่อยู่ชอบไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออ
อะไรเงี้ย มันคือมุกครับเมียจ๋า
เออ
เออ
ไม่ใช่เรื่องจริงเลย
เป็นเรื่องแล้วก็คิดเป็นจริงเป็นจังไปแล้วใช่
เออ ต้องเคลียร์กันหนักเลยไหม
แล้วยิ่งคุณมาถามผมแบบนี้อีกอ่ะ
อ่า
เออ
กลับบ้านกันยากแล้วล่ะ เนี่ยไอเองก็ดูข่าวเนี่ยหลายช่องหลายสำนักเลย
เออ
เออ
อ่ะขามอ่ะตะกล้องขาม
ปกตินี่เราเคลียร์ยังไงเราเคลียร์แล้วเขาเขาเชื่ออะไรไหมเวลาเราเคลียร์เขา
อะไรฮะ ก็ก็คือส่วนใหญ่เลยนะผมเองก็เอ่อจะวางตัวดีมากกว่า
อืม
อ่า
ใช่เสร็จงานก็จะตรงดิ่งกลับบ้านแล้ว
อืม
อ่า
ใช่ไปเช็คดู
ทำไมเขา มีนักข่าวไม่เชื่อ
อ้าวคุณ
เออ เออ
เสร็จงานเสร็จปุ๊บผมก็ต้องกลับไปที่บ้านแล้วใช่กลับไปกอดลูกกลับไปกอดเมีย
เออ ปึ๊บพอเมียหลับ
และเช็ค อ่ะถ้าเมียหลับก็ค่อยว่ากัน อ่าเช็คให้ดีๆครับผม
เออ ได้
อืม
ค่ะ
ครับ
อ่าแต่ปกติ
เออรักเมียแค่ไหนครับพี่
โอ้ยรักที่สุดนะเพราะว่าเขาเป็นผู้หญิงที่เราเนี่ยได้เลือกแล้ว
เออ
อ่า
ค่ะ
ใช่ครอบครัวอื่นเนี่ยเขาอาจจะเอ่อเขาอาจจะทะเลาะกันบ่อย
อืม
ทะเลาะกัน นั่นนู่นนั่นนี่
เออ
ของผมโชคดีมากฮะ
เป็นยังไง
เราทะเลาะกันทุกวันครับผม
เออ
เออ ก็คือเอาให้สม่ำเสมอ
เป็นโปร มันรส
ครับ
เออ
แบบโปรแบบนี้เลยฮะ
อ่า
เออ
ใช่ฮะ
อืม
ครับ เป็นโปรครับผม
อาจจะมีแคมเปญอะไรแกล้งเมียอีกไหมคะ
อืม
อะไรฮะ
มีแคมเปญแกล้งเมียไหมคะคิดไว้
โอ้โหเยอะมากเลย
เออ
สิ่งที่มันอยู่ในหัวเนี่ยเพราะว่าคือ เวลาที่เราอะ
อืม
ได้ไปแกล้งเขาเนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่ผมเนี่ยมีความสุขมาก
อืม ค่ะ
มีความสุขที่สุดในชีวิต
เออ
เออ
แต่ว่าเมียเนี่ยห้ามมารู้พล็อตนะ
อืม
เคยมีอยู่ครั้งหนึ่งเคยคิดว่าผมเนี่ยจะไปหล่อหัวตัวเอง
อืม อืม
หลอกหัว
หล่อหัวตัวเองอะฮะเป็นหน้าของผม
เออ
เออ
แล้วก็ยัดอยู่ในตู้เย็น
อ๋อ
แล้วก็ใส่เลือดใส่นั่นใส่นี่อะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ
เออ
เราเองก็ไม่กล้าทำ
เพราะว่า
อืมเพราะว่า
อ้าวกลัวมันจะขอเลิกอะดิ
<laughs> อ้าวกลัวอะไรขนาดนั้นเลยเหรอ
เขาอาจจะช็อกตายได้
อ๋
เออ
บางทีหรือหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ว่าแต่ว่าเราอะชอบแกล้ง
อ
เออ
เราชอบ
อืม
ให้เขามาด่าเรา
เอา
จะเป็นช่วงเวลาที่เราเนี่ยแบบ
มีความสุข
แฮปปี้
มันฟินมาก
ฟินเออ
เออ
สารในร่างกายเนี่ยมันจะหลั่งออกมา
อืมมาเต็มที่
อ่า
ใช่เพราะเรานั้นโรคจิต
เออ
เรามีความสุขมาก
คือเสพติดการคำด่าเมีย
นี่ล่ะ
อะไรฮะ
เสพติดคำด่าเมีย
ให้เมียได้มาด่าเรา
เออแต่
เออ
เรา
เมียด่าได้คนเดียวใช่ไหมคะ
อะไรฮะ
เมียด่าได้คนเดียว
ทุกคนก็ด่าได้หมดแล้วครับผม
อ่ะพร้อม
เออ
สบายสบายครับผม
ห้าสี่สาม
คำคำด่าติดปากเขา
อ๋อเชิญเลยครับผม
ร้อน
คำด่าติดปากของเขานี่คืออะไรที่เขาชอบด่าเรา
อะไรฮะ เอ่อ เอ่อ ที่เขา ที่เขาจะชอบพูดนะใช่สิไม่เหมือนเดิมแล้วไง
อืม
อ่า
สมัยก่อนก็บอกว่าล้างอายล้างอาย
อา
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วห่ล่ะล้างอายอาย
เออพอเรารับคำนี้มาเราก็รู้
ไม่ต้องพูดเมีย
เออ
รู้ๆกันอยู่เนี่ยเมียจ๋า
เออ
เออ
สิบสี่ปีแล้วไงฮะใช่ครับผม
อืมเติม
อืม
สิบสี่ปีที่ผมอยู่กับความทุกข์ทรมาน ความสุขฮะ
อ่
เออ
ใช่ครับตอนนี้ชีวิตก็ดีครับผมใช่ครับมีครอบครัว
า
น้องบิลลี่เป็นไงบ้างพี่
ที่น่ารักอุ้ยน้องบิลีฟเลยฮะอุ้ยเก่งเก่งเก่ง
อืมอืม
อืม
เล่นเซิร์ฟ
สเก็ต
สเก็ต
เก่งมาก
เออ
อืม
activity นี่คือเขาจะเก่งจริงๆเลยฮะเด็กคนนี้นะ
อืม
น้องบิลีฟนะกิจกรรม adventure เนี่ยจะเก่งมากๆเลยฮะ
อืม
เล่น surf นะฮะน้องเรียนแค่ประมาณสามเดือนเนี่ย
อืม
เล่นได้แล้ว
อ่า
จ้ะ
แต่ว่าเรื่องการเรียนนี่น้องเองก็เก่งไม่แพ้กัน
อืม
เออ
เคยไปถามกับลูก
ค่ะว่า
อ่าถามกับลูกว่าอ่ะบิลีฟจ๋าสิบลบห้าเหลือเท่าไหร่
อืม เออ
ถามกับลูกนะ
ค่ะ
สิบลบห้านะลูกนะ
เออ
เหลือเท่าไหร่คะอ่าสิบอ่าสิบ minus five ลบห้า
เออ
อ่าห้าห้าสิบค่ะป๊าป๊า
เออ
ผมประทับใจมาก
สบายใจแล้ว
ผมสบายใจแล้วผมรู้แล้วว่าเด็กคนนี้เอา
เออ
มีอนาคต
ตัวรอดได้แน่ๆใช่ฮะจะเจ็ดขวบแล้วด้วย
เออเอออ่ะพี่พี่จะถามถึงการเล่นเซิร์ฟสเก็ตนิดนึง
เออ
ครับ
อันตรายตอนนี้มันหลายคนมันมีข่าวมาทุกวันเนาะเรา protect ลูกยังไงบ้างถ้าลูกไปเล่น
เออ คือ เราเองก็ถามกับเมีย
เออ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ย เมียผมเนี่ยจะต้องอยู่กับลูกตลอดเวลา
อ่า
เลี้ยงลูกด้วยอะไรเงี้ยเราเองก็ถามกับเมียว่าเฮ้ยยูทำไมถึงปล่อยให้ลูกเนี่ยไปเล่น กิจกรรมอย่างเงี้ยอันตรายอันตรายแบบเนี้ย
เออ extreme
ใช่ extreme เพราะว่าน้องเองเนี่ยเขาจะเล่นเยอะมากๆทั้งเซิร์ฟเอ่อทั้งเซิร์ฟสเก็ต
ค่ะ อืม
สเก็ตบอร์ดโรลเลอร์เบลดเอยและน้องเองก็จะล้มบ่อยมาก
อืม อืม
ล้มแล้วแผลนี่คือจะเต็มตัวเลยฮะตอนเนี้ย
ค่ะ
เมียบอกมาคำหนึ่งผมเองก็ใช่
อืม
ถ้าเกิดว่าลูกชอบ
อืม
ปล่อยลูกเขาเล่น
อืม
เออ
ใช่ให้เขาได้มีความสุขครับผมใช่ครับครับผม
เออ ก็เลยเราก็เลยยอม
ปล่อยฮะใช่ฮะทุกวันนี้ผมก็เลยปล่อยฮะ
ปล่อยเลยหาอะไรกินเองไม่ต้องดูแล
ปล่อยไปแล้วปล่อยไปแล้วฮะทุก
เออ
ปล่อยไปเลย
วันนี้ลูกกับเมียก็ออกจากบ้านไปแล้ว
เออ
ผมก็ปล่อยไปแล้ว
ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ใช่ฮะ
ยังอยู่
เอ้ยเราก็ไม่มีภาระเลยเนาะก็สบายขึ้นเยอะ
อะไรฮะ มีภาระเนี่ยแหละ
ตัวเบา
ครับผมได้ครับ
อ่าโอเค
ได้ฮะ
โอเค
ขอบคุณครับพี่ต
โอเค
ขอบคุณค่ะพี่ตา
ขอบคุณจริงๆนะ
า
insert นิดนึง
ฮะ
พี่ตาอินเสิร์ตนิดนึงครับ
ค่ะ
ซึ้งใจมากๆเลย
ซึ้งใจค่ะไม่มีสาระเลยค่ะพี่วันนี้
พี่โรเบิร์ตขอบคุณจริงๆเลยโอ้ขอบคุณทุกท่านเลย